มาถึงพระธรรมปฐมกาลบทที่ 10 นะครับ ในหัวข้อกระจายเพื่อขยายชุมชนแห่งความเชื่อ พระเจ้าทรงกระจายพงศ์พันธุ์ของโนอาห์ ให้กระจายออกไปทั่วโลกจนมาถึง เป็น ประเทศไทยเป็นพวกเราที่อยู่ในหาดใหญ่หรือในพื้นที่ต่างๆในเวลานี้ได้อย่างไรนะครับ แล้วก็พระเจ้าขยายชุมชนแห่งความเชื่อของพระองค์ออกไปอย่างไรเรามาดูด้วยกันครับ พี่น้องอ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับ เราทบทวนกันเล็กน้อยเนาะว่า ตั้งแต่เราอ่านพระธรรมปฐมกาลบทที่1มาจนถึงบทที่10เนี่ยนะครับเป็นเรื่องราวอะไรบ้างเนาะเป็นตั้งแต่เริ่มแรกก็พระเจ้าทรง สร้างอาดัมเอวาคาอินอาเบลนะครับเชื้อสายของอาดัมนะแล้วก็พระองค์ทรงให้ น้ำท่วมโลกนะครับ จำนวนประชากรก็เพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่ง นะครับแล้วก็ในช่วงเวลานี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่เราจะดูว่าประชากรของพระเจ้าเพิ่มขึ้น อย่างไรนะครับเราจะมาดูด้วยกันนะอ่านพระธรรม ปฐมกาลบทที่10ข้อที่1เป็นต้นไปเลยนะครับ ต่อไปนี้เป็นพงศ์พันธุ์บุตรทั้งหลายของโนอาห์คือเชมฮามและยาเฟตซึ่งมีบุตรสืบมาหลังน้ำท่วม บุตรของยาเฟตชื่อโกเมอร์มาโกกมาได ยาวานทูบัน เมเชคและทิรัส บุตรของโกเมอร์ชื่อ อัชเคนัส รีฟาต และโทการมา บุตรของยาวานชื่อเอลี ชาทาชิตคิทิม และโดดานิม พงศ์พันธุ์เหล่านี้ประชาชาติ ตามฝั่งทะเล กระจายไปในแผ่นดินของเขาของพวกเขาแต่ละคนตามภาษา ตามตระกูลตามชาติของพวกเขา นี่เป็นเชื้อสายของ ยาเฟตนะครับที่กระจายออกไปจากฝั่งทะเลกระจายเข้าไปในแผ่นดินนะตามตระกูลตามเชื้อชาติของพวกเขานะครับ แล้วเรามาดูกันต่อนะครับข้อที่6เป็นต้นไปจนถึงข้อที่20เนี่ยเป็น เชื้อสายของฮามนะครับนะหรือชาวคานาอัน บุตรของฮามชื่อคูดอียิปต์พุทธและคานาอัน บุตรของคุชคือเสบา ฮาวิลา ซับบาขออภัยครับซับทา ราอามา และซับเทคาส่วนบุตรของราอามาชื่อ เชบาและเดดาน คุชมีบุตรชื่อนิมรดนิมรดเริ่มเป็นนักรบบนแผ่นดินนิมรดเป็นพรานเก่งกล้าเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์เพราะฉะนั้นจึงมีคำกล่าวว่า เหมือนกับนิมรดพรานเก่งกล้าเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ อาณาจักรแรกๆของนิมรดเริ่มจากบาเบล เอเรก อัคคัด และคานเนในแผ่นดินชินา นิมรดไปจากแผ่นดินนั้น อย่างอัสซีเรียและสร้างนีนาเว เรโหบท อีและคาลา และ เรเซนซึ่งอยู่ห่างนีนาเว กับคาลาเมืองนี้เป็นเมืองใหญ่ อียิปต์ มีบุตร ชื่อ ลูดิม อานานิม ต่อไปอานามิม เลหะบิม นัฟทูฮิม บัตรูซิบ คัสลูฮิมผู้เป็นต้นตระกูล คนฟิลิสเตียและคัฟโทริม คานาอันมีบุตรชื่อไซดอน เป็นคนหัวปีและเฮต กับคนเยบุสคนอาโมไร คนเกอร์กาซีคนฮีไวคน อาคีคน ซินี คนอาวัตคนเสเมอร์คนและคนฮามัตภายหลังตระกูลของคนคานาอันก็กระจายออกไป เขตของ คนคานาอันเริ่มจากไซดอนไปทางเกราจนถึงกาซา และไปทางโสโดมโกโมราอัตมา และเสโบยิมจนถึงลาซา คนเหล่านี้เป็นพงศ์พันธุ์ของฮาม ตามตระกูลตามภาษาดินแดนและตามชาติของพวกเขา นะครับ นี่ก็เป็น เชื้อสายของฮามนะครับ ต่อมานะครับข้อที่21จนถึงข้อสุดท้ายนะเชื้อสายของเชมนะครับ ฝ่ายเชมพี่ชายคนโตของยาเฟต ก็มีบุตรเช่นกันและเป็นบิดาของพงศ์พันธุ์เอเบอร์ทั้งหมด บุตรของเชมนั้นชื่อเอลาม อัชชู อาร์ปัสซัต ลูต และอารัมบุตรของอารัมชื่ออูส ฮูน เกเทอร์ และมัต อาร์ปัก ชัดมีบุตรชื่อเชลาส่วนเชลามีบุตรชื่อเอเบอร์เอเบอร์มีบุตร2 คนคนหนึ่งชื่อ เปเล็กด้วยว่าในช่วงอายุของเปเล็กนั้นดินแดนถูกแบ่งกันและน้องชายของเปเล็กชื่อ ยกทาน ยกทานมีบุตรชื่อ อานโมดัต เซเลฟ อาซามาเวต เยรา ฮาโดรัม อุซาน คิลา โอบาน อาบีมาเอลเชบา โอฟี ฮาวิลา และ โยบับคนเหล่านี้เป็นบุตรของโยกทานทั้งนั้น ดินแดนที่พวกเขาอาศัยอยู่เริ่มจากเมชาไปทางเสฟา ถึงเทือกเขาทางทิศตะวันออก คนเหล่านี้เป็นพงศ์พันธุ์ของเชมตามตระกูลตามภาษา ตามดินแดนและตามชนชาติของเขา คนเหล่านี้เป็นพงศ์พันธุ์ที่สืบมาจาก บุตรของโนอาห์ตามลำดับพงศ์พันธุ์ตาม ชาติของพวกเขา และจากคนเหล่านี้ประชาชาติทั้งหลายในโลกก็กระจายออกไปทั่ว กระจายออกไปหลังภายหลังน้ำท่วม เรา ได้เห็นถึงการกระจายออกไปของ เชื้อสายของโนอาห์ใน ช่วงแรกแล้วก็ช่วงหลังต่อมานะครับช่วงระยะเวลาของ สถานการณ์หรือเหตุการณ์ต่างที่การกระจายออกไปเกิดขึ้นเนี่ยคงจะใช้เวลายาวนานพอสมควรนะครับแต่พระคัมภีร์บันทึกไว้เพียงสั้นๆแค่บทเดียวนะครับ สิ่งที่ผมอ่านแล้วก็ได้เห็นภาพก็คือการกระจายออกไป ยังจุดต่างๆที่พวกเขา เมื่อน้ำท่วมโลกจบลงแล้วมีแผ่นดินแห้งแล้วก็มี ชายทะเลมีพื้นดินมีที่ทำมาหากินการเพาะปลูกอะไรต่างๆนะครับพวกเขาก็กระจายออกไปตามที่ต่างๆนะครับ ในพระคำของพระเจ้าเราเห็นถึงทั้ง3ตระกูลนะครับตั้งแต่ เชมนะครับ บทในข้อที่5นะครับ จากพวกเหล่านี้ จงฟังเทศพวกเขาก็จะแต่ละคนตามภาษาตามก็คือกระจายออกไปในข้อที่18นะครับพระธรรมของพระเจ้าก็พูดถึงการกระจายออกไปภายหลังครอบครัวต่างๆของคนคานาอันก็กระจายออกไปข้อที่32ก็พูดถึง จากคนเหล่านี้ประชาชาติทั้งหลาย ในโลกก็กระจายออกไปหลังน้ำท่วม นะครับนี่คือการกระจายพงพันธุ์ของโนอาห์ เราทุกคนในเวลานี้เราก็คือคนหนึ่งในพงศ์พันธุ์ของโนอาห์ไม่รู้ว่าเราเป็นเชื้อสาย ของเชมฮามหรือยาเฟตไม่รู้ว่าคนไหนนะครับแต่เราเป็นลูกหลานเป็นพงศ์พันธุ์ของโนอาห์อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็เรามาถึงประเทศไทยนะใช้เวลาอย่างยาวนานไม่รู้เท่าไหร่นะครับแต่เรามาอยู่ที่นี่อยู่ด้วยกันที่นี่เราขอบพระคุณพระเจ้า แผนการของพระเจ้าพระองค์ทรงประสงค์ให้ มนุษย์เนี่ยกระจายออกไปทั่วโลกทุกที่ทุกแห่งแล้วเราก็พบว่า ทุกที่ทุกแห่งในโลกใบนี้มีคนอาศัยอยู่จริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเกาะแก่งไม่ว่าจะเป็นบนภูเขาไม่ว่าจะเป็นในป่าลึกนะมีผู้คนอาศัยอยู่นะทั่วทุกที่ทุกแห่งเลยนะครับในเวลานี้เราขอบพระคุณพระเจ้าและอะไรคือสิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปนะครับ นอกจากในพันธสัญญาเดิมหรือในพระธรรมปฐมกาลที่เราอ่านแล้ว เมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จเข้ามาในโลกใบนี้ พระองค์ก็ประสงค์ที่จะให้ประชากรของพระองค์นั้นกระจายออกไปสาวกของพระองค์กลุ่มแรกที่พระองค์ทรงสอนแล้วก็ใช้เวลากับพวกเขา3 ปีพระองค์ทรงประสงค์ที่จะให้พวกเขากระจายออกไปแล้วก็พระองค์ทรงตรัสนะครับในพระธรรม มัทธิวบทที่28ข้อที่19ถึง20นะครับ นะผมได้ทำเป็นโปรไฟล์ให้พี่น้องได้อ่านนะได้ทบทวนกันนะพระมหาบัญชาของพระเยซูคริสต์นั่นเองนะครับพระเยซูสั่งให้เรากระจายออกไป พี่น้องเราอ่านด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงออกไปและนำชนทุกชาติมาเป็นสาวกของเราจงบัพติศมาพวกเขาในพระนามของพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์และสอนพวกเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัดที่เราสั่งพวกท่านไว้และนี่เนี่ยเราจะอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุค พระเจ้า ทรงประสงค์ที่จะส่งเราออกไป พระเยซูคริสต์สั่งเราให้ออกไป ออกไปให้ชนทุกชาติมาเป็นสาวกของพระองค์ มา เชื่อฟังแล้วก็ติดตามพระองค์พี่น้องครับในเวลานี้เรา มี การตอบสนองต่อคำสั่งของพระเยซูคริสต์อย่างไรบ้างพระมหาบัญชาของพระองค์นั้นเราได้ตอบสนองแล้วก็ออกไปอย่างที่พระองค์ประสงค์หรือเปล่านะครับการออกไปตรงนี้มีหลายมิติหลายมุมมองนะครับผมก็อยากจะให้เราได้มีโอกาสได้ คิดใคร่ครวญแล้วเราออกไปยังไงนะพี่น้องครับ การออกไปในขอบเขตหรือ สถานที่ ก็เป็นมิติหนึ่งนะครับออกจากหมู่บ้านชุมชนไปอีกหมู่บ้านหนึ่งออกจากที่ทำงานหนึ่งไปที่ทำงานหนึ่งจากแห่งหนึ่งไปแห่งหนึ่งนะครับแต่อีกมิติหนึ่งก็คือในมุมมองความคิดของเราเราก็ต้องออกจากความคิดเดิมๆกรอบความคิดของเราเดิมๆด้วยนะครับนะจากเวลานี้เราเคยออกจากความคิดเดิมๆที่เราคิดแบบนี้ทำแบบนี้อยู่แบบนี้ไปสู่กรอบความคิดที่อีกแบบหนึ่งไหมนะเราออกจากความคิดของเราไปสู่ความคิดอีกแบบหนึ่งของคนรอบข้างไหมของคนในชุมชนหรือคนในครอบครัว ถ้าเราเป็นสามีเราออกจากความคิดของการเป็นสามีไปสู่ความคิดของภรรยา หรือเปล่านะภรรยาที่เราของเรายังไม่ได้เชื่อพระเจ้าหรือสามีที่ยังไม่ได้เชื่อพระเจ้าลูกของเราที่ยังไม่ได้เชื่อพระเจ้าเราออกจากกรอบความคิดของเราไปสู่ความคิดของพวกเขาไหมว่าพวกเขาคิดยังไงรู้สึกยังไง พี่น้องครับจากเผ่าพันธุ์หนึ่งหรือจากตระกูลหนึ่งผมเป็นคนชนเผ่าเป็นพี่น้องเป็นชนพื้นราบผมออกจากความคิดแบบชนเผ่ามาสู่ความคิดแบบชนพื้นราบคนในเมืองนะก็ออกไปอีกเหมือนกันนะการออกไปเนี่ยคือออกไปจากความสะดวกสบายของเราโอ้เราตื่น ตอน7 โมง 8 โมงตื่นตอนไหนก็ได้แต่เราก็ออกจากความสะดวกสบายของเรามาตื่นเช้าๆมาอธิษฐานขอพระเจ้านี่คือการออกไปพี่น้องครับพระเจ้าต้องการให้เราออกไปขยายออกไปขยายความคิดของเราให้กว้างขึ้น ขยายมุมมองของเราให้กว้างขึ้น ขยายสายตาของเราเนี่ยให้กว้างขึ้น เอเมนนะครับพระเจ้าประสงค์ให้เราออกไปแล้วเราตอบสนองต่อคำสั่งของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงให้เราออกไปอย่างไรในสมัยนั้นพระเยซูคริสต์ต้องการให้สาวกของพระองค์ออกไปทุกที่ทุกแห่งทุกประชาชาติ แล้วก็บอกพวกเขาให้มาเป็นสาวกของพระองค์พี่น้องครับเราออกจากความคิดของเราเราออกจากความสะดวกสบายของเราในวันนี้ก็เพื่อที่จะให้คนรอบข้างเนี่ยได้ยินได้ฟังข่าวประเสริฐ ไม่ใช่เราออกจากความคิดกรอบความคิดหรือความสะดวกสบายของเราเองเพื่อที่จะ แสวงหาความมั่งคั่งร่ำรวยความสำเร็จความเจริญรุ่งเรือง เท่านั้น นะ แต่เราออกจากกรอบความคิดของเราเพื่อที่จะไปสู่กรอบความคิดของคนอื่น ที่อยู่รอบข้างเรามากมายเพื่อที่จะประกาศแล้วก็นำคนเหล่านั้นมาถึงการเป็นสาวกของพระเยซูมาถึงการ เชื่อแล้วก็ฟัง ทำตามคำสั่งของพระองค์เอเมนนะครับและพระองค์ทรงตรัสว่าพระองค์จะอยู่กับเรา พระองค์อยู่กับเราในทุกที่ทุกแห่งหลายครั้งเราไม่อยากจะออกจากความสะดวกสบายหรือ comfort zone ของเราเพราะเรากลัวว่าเมื่อเราออกไปแล้วเราจะลำบากเราออกไปแล้วเราจะเจอกับปัญหาอุปสรรคแล้วเราก็ไม่ happy เราก็ไม่มีความสุข แต่พระเยซูคริสต์ตรัสกับเราว่าออกไปเถอะพระองค์จะอยู่ด้วย และพระองค์จะช่วยและพระองค์จะทำให้เรามีความสุข กับสิ่งที่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้า ออกจากความคิดกรอบเดิมๆตื่นสายตื่นตอนไหนก็ได้ตื่นเวลาไหนก็ได้ตามอำเภอใจของฉันมาสู่กรอบความคิดตื่นเช้าอธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้าแล้วออกไปทำงาน พระเจ้าอยู่ด้วยเมื่อเราอธิษฐานและพระองค์จะให้เราตื่นเช้าอธิษฐานอย่างมีความสุข ตื่นเช้าออกไปทำงานอย่างมีความสุขตื่นเช้าออกไปแล้วก็ประกาศเรื่องราวของพระเจ้าอย่างมีความสุขกรอบความคิดของเราเดิมๆเราคิดว่าเมื่อพูดเรื่องราวของพระเจ้าเรื่องของพระเยซูคริสต์แล้วเดี๋ยวก็จะข่มเหงเดี๋ยวก็จะถูกเยาะเย้ยเดี๋ยวโอ้มันเป็นเรื่องที่ ยากมากๆเลยนะแต่ถ้าเราออกจากกรอบความคิดของเราเราไปทำในสิ่งที่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าพระเยซูคริสต์อยู่ด้วยกับเราพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ด้วยกับเราพระองค์จะนำเราในเวลานั้นและเราจะรู้ว่าโอ้ฤทธิเดชของข่าวประเสริฐเป็นอย่างไร สันติสุขและความชื่นชมยินดีเมื่อเราทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าเป็นอย่างไรพี่น้องครับออกจากกรอบความคิดออกไปข้างนอกออกไปสู่คนรอบข้าง เอเมนนะครับ แล้ว พระธรรม อีกตอนหนึ่งนะครับพระธรรมกิจการบทที่1ข้อที่8พระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำเรากระจายออกไป พระองค์จะให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ช่วยนำเราออกไป พระคำของพระเจ้าบอกว่าแต่พวกท่านจะได้รับพระราชทานฤทธานุภาพเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือท่านและท่านทั้งหลายจะเป็นสักขีพยานของเราในกรุงเยรูซาเล็มทั่วแคว้นยูเดียทั่วแคว้นซามาเรีย และจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก พระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำเรากระจายออกไปพี่น้องครับโดยกำลังเรี่ยวแรงอันจำกัดของความเป็นมนุษย์เราไม่สามารถที่จะกระจายออกไปได้เราไม่สามารถที่จะไปสู่จุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งได้เราไม่ สามารถที่จะไปจากระดับหนึ่งไปอีกระดับหนึ่งได้พระเจ้าทรงรู้ว่าเรามีข้อจำกัด พระองค์ทรงให้พระวิญญาณบริสุทธิ์มาเพื่อที่จะช่วยเราแล้วก็นำเรา ถ้าเราไปด้วยกำลังของเราเองเราจะตื่นขึ้นมาด้วยกำลังของเราเป็นไปไม่ได้เราต้องพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าด้วยกำลังความเป็นมนุษย์ที่จำกัดเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะแต่พระเจ้าทรงรู้ว่า เราจำกัดพระองค์ทรงให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ฉะนั้นเราจึงพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ในทางการทำทุกสิ่งทุกอย่าง เอเมนไหมครับ ถ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์นำเราแล้วก็ควบคุมชีวิตของเราไป พระองค์จะนำเราไปยังจุดต่างๆ ทั่ว ทุกที่ทุกแห่งที่พระเจ้าประสงค์ให้เราไป เนาะ ข้ออีกประการหนึ่งนะครับในพระธรรม กิจการบทที่13เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์นำ อัครทูตของพระองค์สาวกของพระองค์กลุ่มแรกออกไปแล้วก็ประกาศเรื่องราวของพระองค์ก็ การขยาย งานของพระเจ้าเกิดคริสตจักรแล้วก็ขยายไปคริสตจักรแห่งหนึ่งนะครับในเมืองอันทิโอกเรามาอ่านเรื่องราวของพวกเขาร่วมกันนะครับในพระธรรมกิจการบทที่13ข้อที่1ถึง3เวลานั้นคริสตจักรที่อยู่ในเมืองอันทิโอกมีบางคนที่เป็นผู้เผยพระวจนะและอาจารย์คือบารนาบัสซิเมโอนที่เรียกว่านิเกอร์ ลูซิอัสชาวเมืองไซริน มานาเอนผู้ได้รับการเลี้ยงดูเติบโตขึ้นด้วยกันกับเฮโรดเจ้าเมืองและซาโล ระหว่างที่เขาทั้งหลายกำลังนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้าและถืออดอาหารอยู่นั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสสั่งว่าจงตั้งบารนาบัสกับซาโล ไว้สำหรับงานที่เราเรียกให้พวกเขาทำนั้น หลังจากถืออดอาหารและอธิษฐานแล้วเขาทั้งหลายวางมือบนตัวบารนาบัสกับซาโลแล้วส่งท่านทั้งสองไป นะครับ มีผู้ที่เชื่อฟังแล้วก็ทำตามคำสั่งของพระเยซูคริสต์เชื่อฟังการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์เมื่อเขาอธิษฐานพระวิญญาณบริสุทธิ์เต็มล้นในชีวิตของพวกเขาพวกเขาก็ตอบสนองแล้วก็ อธิษฐานแล้วก็ตอบสนองแล้วก็ออกไปพี่น้องครับในเวลานี้เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผยสำแดงให้กับเราเมื่อพระองค์ทรงประสงค์ให้เราออกไปเราได้ตอบสนอง คำสั่งของพระองค์ตอบสนองการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์เหมือนกับเปาโลเหมือนกับบารนาบัสไหมเหมือนกับคริสตจักรยุคแรกไหมขอพระเจ้านำเรานะครับแบบอย่างนี้คือแบบอย่างที่ นำข่าวประเสริฐไปถึงคนรอบข้างอีกมากมาย นะครับมาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้า คุณรู้สึกอย่างไรที่พระเจ้าต้องการจะกระจายคุณออกไป เรารู้สึกอย่างไรเมื่อพระเจ้าสั่งเราว่าจงออกไป กระจายออกไปขยายออกไปนะจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งนะครับเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะที่เราจะ ตอบสนองแบบ ทันทีทันใด เป็นเรื่องที่ ยากสำหรับมนุษย์แต่สำหรับพระเจ้าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้นะครับนะการที่จะ จาก หาดใหญ่ไปภาคเหนือภาคอีสานหรือจากภาคเหนือจากบนดอยลงมาหาดใหญ่หรือไปพื้นที่ภาคใต้ไปยังจุดอีกจุดหนึ่งไปยังประเทศประเทศหนึ่งไปยังพื้นที่พื้นที่หนึ่งนะครับแต่ เมื่อพระเจ้าสั่งเราสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือตอบสนองคำสั่งของพระองค์เชื่อฟังคำสั่งของพระองค์เอเมนนะครับเราจะรู้สึกยากแต่ สำหรับพระเจ้าไม่มีอะไรยากสำหรับพระองค์ เอเมนนะครับ ข้อที่2นะครับคุณจะออกไปเพื่อกระจายข่าวประเสริฐอย่างไร พี่น้องเราอาจจะไม่ได้ไปต่างประเทศหรือไปต่างพื้นที่ไปไกลๆจากหมู่บ้านชุมชนของเราแต่พระเจ้าให้เราอยู่ในเวลานี้ที่ไหน พระเจ้าให้เราอยู่ในตลาดนะเป็นพ่อค้าแม่ขายพระเจ้าให้เราอยู่ใน บริษัทห้างร้านเราเป็นพนักงานนะพระเจ้าให้เราไปอยู่ในหน่วยงานราชการเราเป็นหมอเป็นพยาบาลนะเป็น เจ้าหน้าที่เกษตรหรือเจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐเป็นตำรวจเป็นทหารพี่น้องครับพระเจ้าให้เราอยู่ในพื้นที่แหล่งงานนะเราอยู่ในสถาบันการศึกษาเราอยู่ในมหาลัยเราอยู่ในโรงเรียน พระเจ้าให้เราอยู่ในสถานที่เหล่านั้นพี่น้องครับจง เอาคำสั่งของพระองค์มาคิดเราอยู่ในพื้นที่ที่เราทำงานหรือเราเรียนเวลานี้เนี่ย เพื่ออะไร นะพระเจ้าทรงกระจายเราไปอยู่ในที่ต่างๆก็เพื่อ ข่าวประเสริฐเพื่อประกาศเรื่องราวของพระองค์เราอยู่ในหมู่บ้านในชุมชน เราอยู่ใน องค์กรหน่วยงานเพื่อจิตอาสาเราอยู่ในพื้นที่เหล่านี้เนี่ยก็เพื่อ ข่าวประเสริฐของพระเจ้า พระเจ้าให้เราออกไปแล้วเราออกไปอยู่ในจุดต่างๆเหล่านั้นเพื่อข่าวประเสริฐอย่างไรในวันนี้ เราจะเป็นตำรวจอย่างไรเราจะเป็น ข้าราชการอย่างไรเราจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ประกาศข่าวประเสริฐอย่างไร เราเจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายเจอกับคนที่เข้ามาปฏิสัมพันธ์กับเรามาซื้อของกับเราเราขายของให้เขาเขาเป็นลูกค้าของเราเราก็เป็นประชาชนที่มารับบริการกับเรานะเราเป็นคุณหมอนะ คนไข้มารับบริการจากเราเราจะใช้ช่วงเวลานั้นนะอวยพรเขาบอกข่าวดีเขาอย่างไร นะในขณะที่เราเป็นพนักงานในบริษัทนั้นเราจะเป็นผู้นำข่าวดีไปถึงเพื่อนในบริษัทของเราอย่างไรในโรงงานของเราในพื้นที่ของเราอย่างไรนะที่ฐานต่อพระเจ้าบอกกับพระเจ้านะครับข้อที่3นะครับคุณจะหนุนใจคนรอบข้างให้กระจายข่าวประเสริฐได้อย่างไร ไม่เพียงแต่เราเท่านั้นที่จะประกาศข่าวดีของพระเยซูคริสต์ออกไปให้กับคนรอบข้างให้กับทุกที่ทุกแห่งที่เราไปอาศัยอยู่นะไม่ว่าเราเป็นนักกีฬาเราเล่นฟุตบอลเราเล่นกีฬาเราออกกำลังกายนะเราวิ่งหรือเราเล่น เราทำกิจกรรมอะไร เรา ประกาศข่าวประเสริฐกับคนเหล่านั้นแล้วยังไม่พอเราจะต้องแบ่งปันชีวิตที่ประกาศข่าวประเสริฐกระจายข่าวประเสริฐเนี่ยออกไปให้กับคนรอบข้างด้วยถ้าเราไม่ได้เป็นคนกระจายข่าวประเสริฐเราไม่สามารถที่จะแบ่งปันชีวิตแห่งการกระจายข่าวประเสริฐให้กับคนรอบข้างได้ เราจะต้องเป็นคนที่ กระจายข่าวประเสริฐก่อน แบ่งปันข่าวประเสริฐก่อน แล้วเราก็จะเอาชีวิตนั้นแบ่งปันให้กับคนรอบข้างได้ถูกไหมครับถ้าเราไม่มีข้าวเราก็ไม่สามารถที่จะเอาข้าวให้คนรอบข้างได้ถูกไหม เราไม่มีเงินเราไม่สามารถที่จะให้กับคนที่ขัดสนได้ถูกไหมครับถ้าเราไม่มีชีวิตแห่งการกระจายข่าวดีเราก็ไม่สามารถที่จะหนุนใจคนรอบข้างให้กระจายข่าวดีได้ เอเมนเราอธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันนะครับอะไรคือข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้แล้วก็อะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการตอบสนองเราอธิษฐานต่อพระเจ้าข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับเช้าวันใหม่ ขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระองค์จากเชื้อสายของโนอาห์ที่กระจายออกไปทั่วโลกจนถึงรุ่นเราในวันนี้พระองค์ทรงประสงค์ที่จะกระจายประชากรของพระองค์ไปและพระองค์ประสงค์ที่จะกระจายข่าวประเสริฐข่าวดีของพระองค์นี้ออกไปทุกที่ทุกแห่งทั่ว พื้นที่ขอพระเจ้านำเราและจะเป็นคนหนึ่งที่ทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าเชื่อฟังพระองค์ ไม่ใช่ด้วยกำลังของมนุษย์แต่ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยกำลังที่มาจากพระองค์เราขอพึ่งพระองค์ ขอพระองค์ทรงนำเราให้เราทำได้ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอบคุณพระเจ้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพวกเราทุกๆคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป